เหยียบดอกไม้
นี่นะคะจะเป็นนาข้าวหอมมะลินะคะ ซึ่งพวกเราทำการไถแล้วก็หว่านเอานะคะ ซึ่ง หว่านแล้ววันรุ่งขึ้นมาเนี่ยฝนมันก็ตก ทีนี้มันก็มีน้ำขังอยู่ค่ะ แล้ว มันก็จะมีบางช่วงที่มันแหว่งแหว่งไปนะคะ บางที่ที่พื้นที่ที่มันแหว่งแหว่งไป อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยค่ะ ก็เลยต้องทำการถอนแล้วก็โยน ลงไปในที่ที่มันแหว่งแหว่งนะคะ ตรงนี้ด้วยค่ะพ่อ นี่
หวานข้าวได้หนาจริงเลย
หนามาก ปีนี้หวานได้หนามาก แต่นี่พ่อแล้วไอ้หญ้าที่มันเป็นแบบเนี้ย เนี่ยหญ้าที่มันเป็นเนี่ยข้างบนเนี่ย เห็นไหม เนี่ยหญ้าแบบเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวมันก็ล้มมันก็เป็นปุ๋ย
อ๋อมัน
ตามธรรมชาติของมัน
จะเป็นปุ๋ยไปเองเลยใช่ไหม เนี่ยตรงนี้แหละที่มัน ดำเลยนะคะ
มาดูอันนี้เน่า
ครับ
มาดูอันนี้เน่ามากเลย
พ่อไม่ต้องทำให้มันไอ้นี้หรอ
อย่างนี้แหละปูมันจะไม่กัด
หรอ
มีสูตร ถ้าเราเอา มาดำปูมันจะมา จัดการเรียบเหมือนทางนู้นน่ะเรียบเลย
อ๋อ ถ้าเอากาจากที่อื่นมาดำมันจะกัดใช่ไหม
ถ้าเอาดำเป็นเหมือนปลามันจะกัดเอาจากที่นี่เลย
อ๋อ ถ้าโยนใส่มันไม่กัด แต่ถ้าเป็นถอนมาเพื่อที่จะมาดำเงี้ยมันจะ กัดต้นใช่ไหม นู่นๆข้างหลังข้างหลังที่มันล้มอยู่ อันนั้นแหละ เฮ้ย
นี่แหละ เสร็จแล้วหนึ่งที่
ไม่นะ บีตรงนี้มันยังแหว่งอยู่เนี่ย
ไอ้แค่นั้นเลยตอนนั้นมันหน้าน้ำ
หน้าน้ำ หน้าน้ำแปลว่าอะไร
โอ้ย อ่ะ เล่นโคลนแล้วเว้ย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 
ไหน
เล่นอะไร
ดูท้องฟ้าอากาศวันนี้นะคะ มันก็เหมือนว่า ฝนจะมาอีกนะคะ แต่ก็ดีเหมือนกัน ตอนนี้ยังใส่ปุ๋ยไม่ได้เพราะว่า
ยังไม่มีน้ำ
ยังไม่มีน้ำ เพราะถ้าเราใส่ปุ๋ยไปมันเป็นยังไงนะพ่อ
ก็ไม่มีน้ำไง
มันไม่มีน้ำแล้วมันก็ไม่ได้ดูดปุ๋ยไง แล้วต้นหญ้ามันก็จะ
ไม่มีจะไป
ไม่ไหม้ใช่ไหม มันจะใบมันจะไม่ไหม้ใช่ไหม
ถ้าไม่มีน้ำมันไม่ขึ้น
อ๋อ ถ้าไม่มีน้ำ แล้วใส่ปุ๋ย มันก็จะไม่เขียวเงี้ยหรอ มันไม่มีตัวทำละลายอ่ะ พูดง่ายๆ
โอ้ยน้ำรั่วหมดเลยเดี๋ยวก่อนปลาอยู่นี่แหละ ให้มาจับลูกก่อน
ได้
น้ำเขารั่วไปทางไหนไม่รู้
ไหน อ๋อ ตรงนี้เป็น ฝายน้ำล้น <laughs> ฝายน้ำล้นที่ทำขึ้นเอง เอาไว้
ไม่รั่วตรงไหนวะ
เอาไว้อุดน้ำนะคะ เพื่อที่ให้น้ำมันให้มันมีน้ำอยู่ในนาเราก็จะได้ใส่ปุ๋ย
ไหนลงไปดูหน่อย
จริงๆแล้วข้าวนะ
ไหนขอลงไปดู
ตั้งแต่หว่านจนงอกได้ประมาณ15วัน เป็นต้นไปมันก็จะไม่มีอาหารอยู่ในเม็ดข้าวแล้ว มันก็จะต้องหากินในดิน
แรง
ถ้าดินเราสมบูรณ์ดีนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยมาก แต่ถ้าดินเรา แบบดินเสื่อมโทรมแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องมีการปรับปรุงดินโดยการเอา
ตรงนี้มีของดีๆไว้ตีด้วยนะ
พวกปุ๋ยคอกอะไรอย่างเงี้ย
ลาลาลา
เอามาไถกบตอซังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่
ลา ลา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 
จะให้ดินมันสมบูรณ์ขึ้น แล้วก็
แมง
ต้นข้าวก็จะดูดซึมพวก
แมงดัน
ปุ๋ยได้ดีนะคะ
แมงดันเรา
แมงกัด โอ้ยมดกัดลูกไม่ใช่แมงกัด มา
เยี่ยวิ่งในน้ำเลย เยี่ยในน้ำเลย
นะ
อย่ามากินน้ำโคลนเด้อ กินไม่ได้เด้อ
ไปพวกเราไปขึ้นรถกัน
โชว์กันน้ำเยี่ยว
วันนี้ไม่ได้เตรียมชุดมาเพื่อการลงนานะคะ ก็เลยไม่ได้ลง นี่ เห็นไหมปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวย ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีทั้งสิ้น6ไร่ด้วยกันนะคะ เราก็ บำรุงดินโดยการใส่ ปุ๋ยคอกบางส่วนนะคะ
ม่วนโอ้ย
คลิปนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวพวกเราต้องกลับบ้านกันแล้ว ใช่ไหมป้าม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนครับ มีใครอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการทำนาหรือการเกษตรอะไรต่างๆนะคะ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าตอบได้ก็ตอบ ถ้าตอบไม่ได้ก็จะตอบว่าตอบไม่ได้ <laughs> ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ พี่นัทบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายก่อน อ้าว เอาใบไม้มาทำอะไรลูก
เอามาตีเด็กดื้อ เอามาให้แม่ตีเด็กดื้อสับ
เหรอ?